不经意靠近，却激荡起烈。
นี่เป็นหนังที่ผมตั้งใจหามาให้คุณเลย คุณน่าจะตื่นเต้นใช่ไหม
คุณชอบดูหนังสยองขวัญเหรอ
คุณกลัวเหรอ
ฉันไม่รู้ เมื่อก่อนเสียวยาเอาแต่เล่าเรื่องผีพวกนั้นฉันก็เลยไม่กล้าดูหนังสยองขวัญฉันก็ไม่รู้ว่าฉันกลัวไหม
งั้นดีเลย
อะไรนะ
เออเปล่าหรอก เริ่มกันเถอะ
อ๋อ อ๋อซือเฉิน เออเออนี่
คุณ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
<laughs>
ซีซีกูซีซีกูซีซี กูซีซี
ฉันว่าหนังสยองขวัญน่าสนใจนะเราดูอีกสักสองสามเรื่องกันเถอะ
ยังจะดูอีกเหรอ ใครกลัวกันแล้ว ผมแค่รู้สึกว่ามัน ยังไม่ตื่นเต้นพอเปลี่ยนเรื่องกันเถอะ กูซีซี ผมจะนอนแล้ว
ยังไม่อาบน้ำแปรงฟันเลยนะ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปด้วยนะ
โอเค
อืม
อ๋อ ฉันไปเป็นเพื่อนคุณไปกัน
อืม
ซือเฉิน กลัวเหรอ
อืม
อืมทำไมยังกลัวอีกล่ะฉันอยู่นี่ไม่ใช่หรือไง ดูแล้วหนังสยองขวัญนี่มีพลังทำลายล้างสูงมากเลยนะ
อืม
ยังกลัวอีกไหม
อืม
อืม
来解读泪
ยังกลัวอีกไหม
暗语，
อืม
是你出其不意打破夜的僵局，不经意靠近，却激荡起涟漪。如果说命运隐藏着玄机，突然的关系多措手不及，为何我的眼中会慢慢变拥挤？人海中往来，却只容得下你。当爱如期来，直达心底，晴天必须赋予你权利，在莫测的。
ตื่นแล้วเหรอ คุณนายอิน
เมื่อคืนฉันฝันนะ ในฝันหวานมากๆเลย
คุณไม่ได้ฝัน
วันนี้คุณจะทำอะไร
อืม ไปเดทกับผมไหม
有没有一个人能让我喜欢到牵挂？ Oh yes。邂逅的那一刹，透出的屋檐下，给时间标上角码，约好的明天，谁凌乱步伐？心动怎么解答？Oh yeah，对了，美到无力自拔。Oh yeah，差一点丢盔弃甲，猫不到要代价，用成长来涂鸦，把昨天融化。
มั่วจือซิน
ฮัลโหลรุ่นพี่
ฮัลโหลซีซี วันนี้ฉันไปหาเธอที่ร้านแต่ไม่เห็นเธอเลย เป็นอะไรเหรอ
ฉัน เป็นหวัดนิดหน่อยนะ เลยต้องโดดงานหนึ่งวันค่ะ
ป่วยเหรอ
อืม
เอ่อเป็นอะไร ไปหาหมอหรือยัง
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วใกล้จะหายแล้วค่ะ คือเอ๊ะฉันยังพูดไม่
กู้ซีซีต้องพักผ่อนแล้วมีธุระอะไรบอกผมได้ ไม่สิผมเองก็ยุ่งแค่นี้นะขอตัว
คุณ
ช่วงที่ป่วยมือถือก็ฝากไว้กับผมชั่วคราว
เรื่องอะไร
คุณลืมไปแล้วเหรอว่าหมอบอกว่าไงกินนี่ซะ
อืม ขมเกินไปฉันไม่กิน
ถ้าไม่กินยาจะหายป่วยได้ไง
คุณทำอะไรอ่ะ
คุณทำอะไร
ทำแบบเนี้ยฉันจะแพร่เชื้อให้คุณเอานะ ฮะ <laughs> ฉันกินเอง
เป็นเด็กดีนะ ไปนอนได้แล้ว
อืม อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย <laughs>
ถ้างั้นคุณนอนซะนะผมจะไปทำงานแล้ว
อืม
หืม
คุณอยู่เป็นเพื่อนฉันนะ
โอเค
คุณกำลังทำอะไรเหรอ
ก่อนหน้านี้คุณบอกว่าอยากกินชานมไม่ใช่เหรอ ผมทำชานมสูตร healthy ให้คุณเองเลยนะรับรองว่าไม่ทำลายสุขภาพ
แม่เจ้านี่ชานมเหรอ
ถ้าอย่างนั้น
ฮะ
คุณจะลองดูไหมล่ะ
เออ เออ เออ
มา
ซือเฉินตอนนี้ฉันไม่อยาก
คุณคงจะไม่ได้คิดว่า ของที่ผมทำมันจะไม่อร่อยหรอกนะ
ใครจะคิดอย่างนั้นเล่า คุณย่าคะ
คุณย่าไปดื่มชากับเพื่อนตั้งแต่บ่ายแล้ว ไม่มีคนช่วยคุณได้
อืม <laughs> ฮะ
คุณอินคะ มีแขกมาค่ะ
เออ มีแขกมา รุ่นพี่มั่ว ฮะพี่มาได้ยังไงคะ
ซีซี ให้เธอ
ขอบคุณค่ะ
เห็นเธอไม่ไปที่ร้านเลยเป็นห่วงสุขภาพเธอมากก็เลยมาโดยไม่ได้ถามนะเป็นไงบ้างดีขึ้นหรือยัง
ขอบคุณค่ะรุ่นพี่ดีขึ้นเยอะแล้วค่ะ พรุ่งนี้ก็ไปที่ร้านได้แล้วช่วงนี้ลำบากพี่แล้วนะ
ไม่หรอก
เกินคาดจริงๆ ประธานมั่ว ทำไมถึงว่างมาเยี่ยมผมถึงบ้านล่ะมีธุระอะไรเหรอครับ
ผมแค่มาเยี่ยมคนป่วยนะ
เอาดอกไม้มาด้วย ประธานมั่วช่างมีน้ำใจจริงๆ
ผมผ่านทางนี้พอดี หวังว่าประธานอินจะไม่ถือสานะ
จะถือสาได้ยังไงครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยคุณก็มาเยี่ยมภรรยาผมก็ถือว่าเป็นแขกบ้านเรา เชิญนั่งเลยครับ ส่งมา
เอ๊ะ
รีบร้อนไปหน่อย ไม่ได้เอาอะไรมาแต่ฉันคิดว่า อันนี้เธอน่าจะชอบ
พี่รู้ได้ไงว่าฉันชอบกินชานมร้านนี้
ฉันถามเสี่ยวหย่ามาเขาบอกทุกครั้งที่เธอป่วยจะชอบกินชานมร้านนี้แล้วอารมณ์จะดีขึ้นเยอะ
ขอบคุณค่ะรุ่นพี่
มีตัวช่วยด้วย กู้ซีซีชานมสองแก้วคุณต้องเลือกสักแก้วหนึ่ง
ฮะ อืม อืม จำจี้มะเขือเปราะกระเทาะหน้าแว่นพายเรือ เออ